นี่ครับก็เป็นร้านเค้ก นะครับที่ถนนคนเดินวิถีเมืองนางอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช ครับตอนต่อไปครับ อ๋อครับมีเค้ก10 บาทกับ12ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อปกติขายแถวไหนครับเนี่ย
ปกติอยู่วัดคงคาวัดคงคาค่ะ
อ๋อ อ๋อครับนี่ โอ้10 บาทก็น่าทานครับ
อันนี้3อ๋ออันนี้
นี่ครับ
รวมเลยใช่ไหมคะ อันนี้22แกน
บรรยากาศ ถนนคนเดินวิถีปากพนัง
อ้าว
นี่ครับหลากหลายร้านเค้กมินิใช่ไหมครับ10 บาทกับ12 บาทขายที่ถนนริมเอ้ยตลาดริมน้ำด้วยไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ถนนคนเดินปากพนัง
ใช่ค่ะ
ก็มาอุดหนุนกันได้ครับโอเคขอบ